ทั้งบ่อนี้ ก็จะมีอยู่ สิบสอง ตัว
ไซส์ใหญ่แล้วมั้งคะ สิบสอง ตัวในนี้
ยี่สิบห้า นิ้วขึ้นหมดครับ
ทุกคนรู้ว่าเป็นเป็นราชาของปลาช่อนเป็นสัตว์สวยงามเป็นสัตว์ทรงคุณค่าของโลก
Super rare item
เพิ่งจะมีคนเริ่มก็คือคุณโอคนแรกยังไม่มีคนเริ่มแบบจริงจัง
ถ้าผมตีมูลค่าปลาในในบ่อตอนนี้ ปลาช่อนบาก้าไซส์ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นิ้วน่ะ ชีวิตผมเองผมก็ไม่ไม่ไม่เคยเจอคือคือถ้าไม่ได้ล็อตนี้ผมผมก็ไม่เคยเห็นธรรมชาติมันใหญ่ขนาดนั้น
ในประเทศไทยเคยมีการนำเข้าปลาช่อนบาร์ก้าตลอดห้วงระยะเวลา สิบ กว่าปีประมาณ หนึ่งพัน ตัว แต่อาจตายไปบ้างขายออกไปต่างประเทศบ้าง คาดว่าปัจจุบันเหลือปลาช่อนบาร์ก้าในประเทศไทยประมาณ ห้าร้อย ตัว
ร้านขายปลาเก่าแก่ร้านหนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ละเมื่อก่อนอยู่เซเว่นเดย์ชื่อร้านตะเพียนทองน่าจะเป็นครั้งแรกเลยสมัยนั้น ผมว่าผมว่าน่าจะยี่สิบปีแล้วมั้งครับ ครับ
ยี่สิบปีที่แล้ว
นำเข้ามาจาก อินเดียประเทศไทยได้รู้จักปลาตัวนี้ซึ่งมันก็คงราคาแพงมากๆเป็นแสนหลักแสนครับครับก็จะมีคนรวบรวมปลาชนิดนี้เยอะขึ้น
ค่ะ
จากอินเดียนะครับมีคนมีการค้นพบแหล่งจับเพิ่มขึ้นมีจำนวนปลาเพิ่มขึ้น
ค่ะ ยี่สิบ ปีจากเจ้าแรก
ครับ ครับ
ที่วันนั้นนำเข้ามาจนถึงวันนี้แสดงว่ามันก็มีการเพาะพันธุ์ได้แล้วหรือเปล่าคะบราก้า
ใช่ครับ ยังครับอย่างที่บอกว่าเป็นการค้นพบแหล่งจับเพิ่มขึ้นมีคนลงไปเล่นก็คือลงไปไปค้นหามันมากขึ้นมีคนส่งออกมากขึ้น มีผู้ซื้อมากขึ้นมันก็เลยทำให้จำนวนปลามากขึ้นแต่ว่ายังไม่มีการเพาะพันธุ์ได้
ตัวใหญ่ประมาณสองปีครับ
ที่ เอ เอฟ Arowana Farm Thailand ใช้ความพยายามรวบรวมปลาช่อนบาก้าจากทั้งในประเทศและต่างประเทศจนสามารถรวบรวมบาก้าไว้ได้จำนวนมากที่สุดในไทย
ปลาตัวเนี้ย ผมก็ผมก็พยายามพยายามเลี้ยงพยายามพยายามศึกษาเข้ามาหลายปีแต่ว่ามันโอกาสที่จะ ที่จะมีจำนวนให้ให้ทำ มันมันอยู่ที่ระยะเวลาแล้วก็แล้วก็โอกาสด้วยคืออย่างเมื่อก่อนเนี่ย ผมเคยตะเวนหาตะเวนเก็บคนที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยขอแลกเขาบ้างขอซื้อบ้างเอาปลามังกรไปแลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับได้มาสิบกว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เพาะพันธุ์อยู่ที่บ้านมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฝนมันมาหนักมากซึ่งค่าน้ำมันเปลี่ยนแปลงเร็วทำให้ปลามันเริ่มเปื่อยผมก็เลยต้องตัดสินใจเอาเอาขึ้นหมดระหว่างที่รักษาผมก็เอาปลาอื่นปลาอะโลไปลงแล้วอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ยังไม่สำเร็จบางตัวก็เสียหายไปก็เลย ชุดนั้นก็เลยจบไป ก็มารอบหลังเนี่ยครับที่ มีโอกาสที่ปลามันเข้ามาเยอะ แล้วก็ ได้มีโอกาสที่มีตัวใหญ่ ก็เลยคิดว่าจะทำ เพาะพันธุ์ต่อก็คือตั้งใจจะเพาะพันธุ์มาตลอดแล้วก็คราวนี้ก็แทนที่จะบ่อปูนเราก็เคยมีประสบการณ์เลี้ยงบ่อแล้ว มีประสบการณ์ในการดูธรรมชาติเขาแล้วก็เลยคราวนี้ก็เลย ทำบ่อดิน
Out of the spotlight is the buffalo.
อีกวิธีที่ เอ เอฟ Arowana Farm Thailand ยอมเสี่ยง คือพยายามสร้างแหล่งที่อยู่ให้มีสภาพคล้ายคลึงกับแหล่งเดิม โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอินเดีย แนะนำวิธีเซตบ่อดิน สร้างสภาพแวดล้อมต่างๆ ให้ใกล้เคียงกับในประเทศอินเดีย แหล่งที่พบปลาช่อนบาก้า
เอ่อบาก้าเนี่ยจะพบอยู่ตรงแม่น้ำพรหมบุตรตรงรัฐอัสสัมซึ่งจะอยู่เหนือขึ้นไป ทางของอินเดียเป็นพื้นที่แคบๆเหนือขึ้นไปซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไหลลงมาจากเทือกเขาเป็นน้ำแข็ง
ค่ะ
ครับจะพบอยู่ใน เอ่อมันจะไม่พบในแม่น้ำนะครับจะพบในแบบพื้นที่ชุ่มน้ำอุทยานแห่งชาติอะไรของเขาเนี่ยรอบๆของตัวแม่น้ำหลักซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆจะไม่พบในแม่น้ำหลัก
ค่ะ
ครับซึ่งก็จะเป็นเป็นปลาที่อาศัยวางไข่ผสมพันธุ์อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมตื้นๆนิ่งๆไม่ใช่อยู่ในแม่น้ำที่ไหลแรง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแหล่งอยู่ตรงนั้นแหละในในละแวกนั้นจุดนี้จุดนี้จุดนี้ สามสี่ จุด ครับผมในประเทศอินเดียเท่านั้นครับยังไม่พบที่อื่น
คนที่ไปเอาออกมา
ครับ
ก็จะต้องเป็นคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
ซึ่งก็รู้สึกว่าจะแบบแย่งกันน่าดูแล้วก็มี มีเรื่องฆ่ากันยิงกันตายที่ผมได้ยินมาจากคนรวบรวมก็คือเป็นเป็นเป็นทรัพยากรที่แบบมีค่าของแถวนั้น ซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าถูกต้องนักเท่าไหร่
ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่าซึ่งก็ซึ่งก็แบบแย่งกันอะ
คุณโอคะอันนี้คือบ่อ
ที่ที่ลงบาก้าไว้ครับ
ค่ะ
ครับ
บ่อนี้จะแตกต่างจากบ่ออื่นๆ
ก็ ก็จะแตกต่างจากบ่ออโลทั่วไปคือเรา เรา เราก็ยังไม่ได้อ่าเรียกว่า ถ้าบ่ออโลบ่ออื่นเนี่ยเรา เราทำบ่อไว้เพื่อแบบเก็บลูกชัดเจนเพราะเรารู้แล้วว่าเขา เขาเกิดยังไงวิธีการเพาะพันธุ์หรือรอบเขาเป็นยังไงแต่ว่าบ่อนี้ก็พยายามสร้างให้อิงธรรมชาติมากที่สุดบ่ออื่นถ้าดูดู ดูผิวน้ำเนี่ยก็จะไม่เห็นมีวัชพืชหรือมีอะไรแต่บ่อนี้ก็จะมีบัวมี อะไรที่มันแบบดูเป็นธรรมชาติให้ปลามีที่หลบที่อะไรอย่างเงี้ยครับทั้งบ่อนี้ ก็จะมีอยู่สิบสองตัวครับไม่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 ได้มีเยอะเพราะว่าจำนวนจำนวนที่เราได้มาไซส์ที่เราได้มากับ
ค่ะ
กับตอนนั้นเนี่ยได้ได้มาประมาณนี้แล้วก็ตั้งใจว่าไม่จะไม่ใส่เยอะครับเพราะว่าอยากให้มันอยู่สบายและหลวมๆ
เป็นไซส์ใหญ่แล้วมั้งคะตอนนี้สิบสองตัวในนี้
ยี่สิบห้านิ้วขึ้นหมดครับครับ
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ผมเดานะครับว่าตัวเมียน่าจะมีอยู่หกตัวนี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อ่า เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นแต่ครีบมันมันอยู่ลึกมันเลยอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ เอ่อนี่อีกตัวครับ
อ่า นี่อีกตัวหนึ่ง
เวลาเวลาเลี้ยงสัตว์เราก็อยากให้ ให้เขาแบบกระตือรือร้นในการอยากมาหาอาหารครับ
อ๋อ สองตัว
คือถ้าปลากินอิ่มเกินไปก็จะเป็นปลาที่ขี้เกียจครับนอน นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้นี่น้ำลึกมากไหมคะในบ่อนี้
เอ่อประมาณเมตรยี่สิบครับ ตรงกลางนะครับเมตรยี่สิบแต่ว่าตรงตรงตรงชานบ่อนี้ก็ ประมาณหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนผมมี เพื่อนที่เป็นคนอินเดียที่เขาได้เข้าไป เห็นแหล่งกำเนิดของปลาพันธุ์นี้ครับที่ที่อินเดียเอง เขาก็มาแนะนำผมว่าในธรรมชาติเขาเป็นยังไงน้ำสูงแค่ไหนอุณหภูมิเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เอามาปรับให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดแต่ว่าก็ง่ายสำหรับการจัดการของเราคือถ้าเราต้องปรับอุณหภูมิให้มันเย็นเหมือนกับ ต้นกำเนิดผมเชื่อว่าเราทำไม่ได้ก็ให้เขาอยู่ได้ในประเทศไทยแล้วก็ ตอนนี้เขาสามารถอยู่ได้ในบ่อดินมาปีกว่าเนี่ยผมถือว่าโอเคมาก
Out of the spotlight is the buffalo. The buffalo got me running.
ถ้าผมตีมูลค่าปลาในในบ่อตอนนี้ ปลาช่อนบาก้าไซส์เรียกว่า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด นิ้วเนี่ย ชีวิตผมเองผมก็ไม่ไม่ไม่เคยเจอคือคือถ้าไม่ได้ล็อตนี้ผมผมก็ไม่เคยเห็นว่าในธรรมชาติมันใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่า
ก็ น่าน่าจะมีอยู่ที่คุณโอที่เดียวในไทยแล้วมั้งคะที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้
ผมผม ผมคิดว่าที่คนอื่นก็อาจที่เลี้ยงในตู้ก็อาจจะมีใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันคือถ้าเลี้ยงมานานมันก็มันก็ใหญ่ได้ขนาดนี้แต่ว่าเอ่อสำหรับผมอ่ะ การมีใหญ่ขนาดนั้นแล้วโชว์ตู้สำหรับผมมันไม่ไม่ตอบโจทย์คือ คือผมไม่ได้อยากโชว์เขาอ่ะเพียงผมอยาก
ขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์มากกว่าผมก็ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าผมไม่ลงผมก็ไม่ซื้อเขามาดีกว่าผมผมไม่รู้จะซื้อทำไมผมผมไม่ได้อยากได้ผมอยากเพาะพันธุ์มากกว่าผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาทำพันธุ์หมด
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ให้ทีละตัว ทีละตัว
The buffalo got me running out of the spotlight.
ลูกกบ
Oh, the buffalo and I.
ทาง เอ เอฟ Arowana Farm Thailand ทดลองใช้วิธีปล่อยปลาช่อนบาก้าหลายตัวรวมกันในบ่อเดียว ได้สำเร็จแล้วค่ะ พร้อมทั้งวางท่อ พี วี ซี ให้ปลาได้หลบแบบเดียวกับในธรรมชาติ
ธรรมชาติของตัวปลาคือเขาต้องการที่หลบที่ซ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยนิสัยของแต่ละตัวก็ต่างกันไปอีก
ค่ะ
ครับคือ ไอ้ถังเนี้ยรวมห้าตัวจริงแต่ว่ากว่าจะได้ห้าตัวเนี้ยผมก็ผมก็สลับตัวเกเรออกบ้างสลับตัวอ่อนแอออกบ้างพยายามให้เหลือมีทั้งผู้ทั้งเมียเอาไว้ เอ่อจริงๆผู้เมียผมก็ ผมก็ไม่ได้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ใช้ การเดาจากกายภาพของจากจากที่เห็นปลาหลายๆตัวเห็นปลาเยอะก็พยายามแยกว่าเออมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยครับก็พยายามเดาว่าตัวไหนเป็นผู้ตัวไหนเป็นเมียสีที่ต่างกันลักษณะหัวที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามเลือกให้มันคละคละกันไว้เขาเขาจะไม่กินลูกปลานะครับบาก้าเขาเป็นเขาเป็นปลาน่ารักคือสามารถเอาไปเลี้ยงรวมกับปลาเล็กได้เขาเขาจะไม่ใช่ปลาล่าไปซะทุกอย่างคือ
ค่ะ
แต่ว่าเขาจะกินเฉพาะพวกตั๊กแตนแมลงที่ตกมาจากใบไม้อะไรเงี้ยครับเพื่อเสริมแคลเซียมครับเพราะนั้นผมก็ให้ลูกกบเพราะว่าลูกกบมันจะมีตัวกระดูกที่มีแคลเซียมสูง
เดือนละสองครั้ง
ใช่ครับ
แต่ถ้าให้ทุกวัน
แล้วก็วันธรรมดาก็เป็นแมลงครับ
ค่ะ
เป็นแมลงแกลบถ้าสังเกตอันเนี้ย พวกเนี้ยสามตัวนี้จะเห็นชัดว่าหัวจะหัวจะกว้างครับ หัวจะกว้างปากจะใหญ่ถ้าถ้าเดี๋ยวผมเอาตัวนั้นออกมาให้ดูมันจะ มันจะเล็กกว่า บาก้านี่ฟันคมมาก
เคยโดนปะคะ
ผมไม่เคยครับผมผมระวัง <laughs> ผมโดนปลามังกรบ่อยแล้ว <laughs> ผมไม่ไม่อยากโดน เออหัวมันจะค่อนข้างแคบกว่าสีจะสว่างกว่าครับ
ค่ะ
คือคือคือเนื่องจากถังนี้มันเป็นผมเอาหินแม่น้ำมาใส่ให้คล้ายธรรมชาติมันเลยเป็นน้ำตาลไปหมดแต่ว่าถ้าขึ้นตู้จริงๆแล้วเนี่ยสีพวกนี้จะเข้มฟ้าเข้มไปหมดออกเขียวเข้มแต่ตัวนั้นตัวเมียเนี่ยมันจะ มันจะสว่างสีออกจะเหลืองสว่างกว่า
ค่ะ
แล้วก็ เนี่ยครับตัวผู้มันก็จะออกมาส่วนใหญ่ตัวเมียก็จะ
โอ้เขาชอบหลบซ่อนนะคะเรียกออกมาปุ๊บ
หลบอยู่ในบ้าน ครับครับ ครับ
แป๊บเดียวเข้าไปอยู่ในท่ออีกแล้ว
ครับตระกูลปลาช่อนปลากั้งอะไรพวกนี้ครับโดดเก่งอยู่แล้วบาก้าเนี่ย นอกจากโดดสูงแล้วหัวเขาแข็งมากครับ
ค่ะ
ทะลุ ทะลุทุกสิ่งทุกอย่างคือหลายคนเอาอิฐไปทับนึกว่าอยู่แล้วโหไม่อยู่ครับทะ ทะลุออกมาเนี่ยอย่างเงี้ยนี่ก็น่าจะกระโดด
มีร่องรอย
ชนตะข่ายใช่ครับ
<laughs> เชงว่าคนอยากรู้แน่เลย ถ้าไซส์เท่านี้ ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อ ถ้าสมัยนี้ผมว่าประมาณแสนหนึ่ง แต่ว่าถ้าสมัยที่ผมเริ่มเลี้ยงเมื่อ สิบปีสิบห้าปีที่แล้วที่ที่มันแบบมีน้อยมากๆอะครับ เอ่อ ผมผมซื้อตัวเล็กๆแค่นี้ก็ห้าหมื่นแล้ว ครับ แล้วก็ ปลาใหญ่ไม่ต้องพูดถึงไม่ยากมากครับที่จะมีซื้อขายกัน
ถ้าไซส์นี้ราคาอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งแสดงว่าตัวในบ่อดินที่คุณโอปล่อย
โอ้อันนั้นอันนั้นผมว่าในเมืองไทยไม่ไม่มี
ไม่มี
ครับผมว่าไซส์นั้นเมืองไทยหายากมากๆครับ
Rare item มาก เพราะว่าขยายพันธุ์ก็ยังไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าตายไปก็คือลดจำนวนลงไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
หมดก็คือหมดเลย
ครับ
ยังไม่มีคนเริ่มครับเพิ่งจะมีคนเริ่มก็คือคุณโอคนแรกยังไม่มีคนเริ่มแบบจริงจัง นี่ก็คือเรายังอยู่ในยุคของการเริ่มแบบจริงจังครั้งแรก
ค่ะ
จริงจังก็คือ ใช้พ่อแม่พันธุ์ขนาดใหญ่จริงๆซึ่งอายุถึงขนาดถึงจำนวนเยอะพอสมควรที่จะทำให้เกิดความน่าจะเป็นในการเพาะพันธุ์แล้วก็มีสถานที่ที่พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นฟาร์ม เอ เอฟ Arowana ที่ที่ที่เป็นยุคเริ่มต้นที่ชัดเจนจริงๆครับ
โอ้ น่าลุ้นมากถ้าเอ เอฟ Arowana ทำได้ ก็จะเป็นเจ้าเดียว
สนุกเลยครับ ก็ถ้าเจ้าเดียวเขาผมคิดว่าถ้าเขาทำได้คงจะเปิดเผยชัดเจน ไม่เหมือนประเทศจีนเขาจะเปิดเผยชัดเจนเขาอาจจะเป็นเจ้าแรกที่ได้ record ไว้จริงๆก็ได้ว่าเพาะพันธุ์ได้จริงๆอะไร
เราก็ได้แต่ลุ้นนะคะ ตอนนี้ผ่านมาที่คุณโอบอกว่าประมาณหนึ่งปีแล้ว
ปีหนึ่งประมาณหนึ่งปีแล้วครับ
ที่ทำการทดลองอย่างจริงจัง
ใช่ครับผมที่ฟาร์มที่ปราจีนบ่อบ่อดิน
ในบ่อดิน ค่ะ
คืออย่างแรกที่เขาคิดว่าคือปลาสามารถปรับตัวอยู่ในบ่อดินได้ไม่เสียชีวิตได้ก็คือสำเร็จไปขั้นหนึ่งละไม่กัดกันตายไม่ไม่ตายจากสภาพแวดล้อม ขั้นที่สองคือให้มันปรับตัวจนสามารถจะเจริญพันธุ์แล้วก็วางไข่ได้ก็ต้องรอดู
ก็มองได้สองทางบางคนก็มองว่าเออถ้ามันอยู่ในธรรมชาติมันก็อาจจะ ไม่สูญพันธุ์ แต่ว่าผมก็มองว่าในธรรมชาติอ่ะมันก็มี มีอัตราการสูญเสียมันก็มีสัตว์หลายอย่างที่อยู่ในธรรมชาติจนสุดท้ายมันสูญพันธุ์ไปโดยโดยที่ไม่ได้มีการอนุรักษ์หรืออะไรถ้า
ก็สูญพันธุ์ไป
ถ้าเราเริ่มซะตอนที่มันยังพอมีในธรรมชาติอยู่เราก็จะรู้ว่าเรามาได้ไกลขึ้นแค่ไหน ครับถ้ามันสำเร็จมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้ปลาชนิดนี้ไม่ไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกไม่เหมือนปลาอีกหลายๆชนิดที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้
Turn to the spotlight, the spotlight, the spotlight.
อนาคตความพยายามของ เอ เอฟ Arowana Farm Thailand จะสำเร็จหรือไม่ เราคงต้องร่วมให้กำลังใจ และจะคอยติดตามผลการทดลองของ เอ เอฟ Arowana Farm Thailand อย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องราวที่ The Spotlight นำมาเสิร์ฟทุกท่านในวันนี้ค่ะ
Steady and slow, through the mud, through the golden light, moving strong under the spotlight.